ไม่ว่าจะเป็นยางเก่ายางใหม่ถอดใส่ก็เราก็ช่วยทาหน่อยครับ เพื่อรักษาแก้มยาง แล้วก็ช่วยในการถอดใส่ง่ายๆครับ นี่ครับ เริ่มแรกเราก็ใส่ไปก่อนเลยครับหนึ่งปาก ครับ ค่อยๆใส่เป็นหนึ่งปากครับ ก็ทีนี้เราก็มาตั้งปึ๊บ เนี่ยตัวนี้ครับ แบบนี้เราก็ล็อก แน่นเลยครับแล้วพอเขามา
อ๋อไอ้ที่บอกสีเหลืองจะถูก็ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมีสองตัวครับ
อ่า
แล้วตัวนี้เราก็